สวัสดีครับแฟนคลับศรีสะเกษสร้างบ้านแฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งครับผม โอ้พี่น้องครับวันนี้ศาลพระภูมิแล้วก็เจ้าที่เริ่มมาส่งแล้วครับผม มาดูข้างในครับพี่น้องเสื้อผ้ามือนั้นที่ผมไปเลือกศาลพระภูมิเจ้าที่อันนี้กับน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็แม่หน่อยครับประกันขนลุกกันตั้งแต่ยังไม่ถึงร้านเลยนะครับ ประกันคุยกันเรื่องศาลนี่แหละครับว่าจะเอาประมาณนู่นนี่นั่นแล้วก็พากันขนลุกกัน อย่างไวนะครับ เรามาดูข้างในครับว่าบรรยากาศจะเป็นประมาณไหนครับนี่ครับ ศาลนี้ถามว่าใหญ่ไหมยังบ่ใหญ่ที่สุดครับที่เขาเลือกมามื้อนั้นครับแล้วก็ แล้วก็นี่ครับยกเข้าที่แล้วครับผม
เดิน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 เลยเดินเลยเดินเลยเดินเลยวาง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 
โอ้ สวยงามมากครับพี่น้องครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมันมี
สวยงามมากครับ
ตำแหน่งไว้อยู่ mark ตำแหน่งไว้อยู่
คุณครับซองไงมากแต่เสาเลยครับซองไงการใช้วิไลศิลป์ครับ อันนี้เป็นศาลเจ้าที่เออศาลพระภูมินะครับผมศาลพระภูมิครับ
มันนี่เนี่ยมันหนัก
อันนี้ศาลพระภูมิอ๋อเพิ่นอืม ศาลพระภูมิครับสวยงามอย่างมากครับสมศักดิ์ศรีครับ
เดินหน้าไปนู่นเด้อไอชิดไอชิดยกเดินหน้าไปนู่นเด้อ
เดี๋ยวจัดรางมันไหนก่อนนะ
เอา เดินหน้าไปทางเด้อเอาสองพร้อมกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเฝ้า
มีคำถามในในช่วงที่ผมลงคลิปมือไปเลือกศาลพระภูมิเลยครับว่า น้องเลือกอันใหญ่ไปหรือเปล่าครับคือแบบว่ามี มันจะเสียเงินเยอะแต่ว่าสำหรับผมใช้คำนี้ครับว่าเจ็บแต่จบครับเพราะว่าคือจากประสบการณ์ของตัวเองครับผมเคยเลือก
เอาแต่ละเม็ดมา
เอ่อที่มันไม่
ไม่ไม่
ไม่จบครับ
mark ไว้แล้ว
เราก็ต้องเราก็ต้องมาซื้อ
เดินมานี่อีก ดูมือผม ดูเลยดูเลยเดินมานี่
มาใช้จ่าย
เดินมานี่อีก คนละมุมเข้าทีละมุมให้เสียงกัน
สิ่งที่เหมาะกับเราในภายหลัง
สิจับ
เดิน
ครับมัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
มานี่อีก
เจ็บ
จะเฝ้า
เดิน
แต่มัน
เด้อ
มานี่อีก
ก็ไม่จบครับ
อ่าสิจับเดี๋ยวเดี๋ยวจะเฝ้าจะเฝ้าจับฝาก่อน
แบบนี้มันเจ็บแต่จบเลยพอดีครับ
จับสิจับทางซ้ายไป
เอาเด้อเด้อ เดินอีก เดินหน้าอีก พอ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 โอเค โอเค โอเค
นี่ครับ เหมาะสมสิ่งที่ผมทำไว้ครับทั้งฐาน
ใกล้เคียงใกล้เคียงพอ
ฐานที่ทำไว้ครับแล้วก็
พอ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 
ความโดดเด่นสวยงามความใหญ่ครับ
ได้ได้ได้ กลางนะ
ศาลนี้จะออกสีเงินแล้วก็ตัดสีเขียวนิดหนึ่งครับ
ลูกพี่ตารางเมตรกลาง
สาเหตุที่ตัดสีเขียวก็เป็นเป็นเคล็ดความเชื่อนะครับผมพี่น้องครับ
มีตัวสีเงินอยู่ตัว
อันนี้เป็นความเชื่อของไผของมันครับ
เอามาเลยผู้พัน เอาขึ้นรถเลย
ถามว่าศาลพระภูมินี้เหมาะสมไหมผมก็มองว่าเหมาะสมครับหลายๆคนจะบอกว่าตอนนั้นเอ่อเห็นว่าเลือกมันใช้แก่สูงเกินไปตอนนี้ครับมันมันแตกครับเดี๋ยวผมจะไปแก้ไขให้ครับ ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ครับ
มันน้ำหนักมันนั่นนี่เด้น้ำหนักตัวนี้มันปวดเด้
อาจจะมาทับกันหลายหลายหลายคันในหลายอันนะ
ได้ใส่เหล็กฉากนี้ด้วย ดึงหมด ได้
สวยงามครับพี่น้องอย่างสวยอย่างงามนะครับอย่าง ตรงนี้จะเป็นที่วางอาหารเวลาถวายนะครับ จะมีคู่กันนี้หนึ่งอันแล้วก็สองอันนี้ครับ อันนี้ก็เสียหายก็เอาไปแก้ไขครับผม
อย่างไร
ส่วนตัวนี้เป็น
ตะขอนตะขอนแต่เอากระสอบออกก่อน เดี๋ยวว่างใหม่นี่
ศาลพระภูมิครับ
บิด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 แต่ท้ายนิดนึงบิดแต่ท้ายมานี่นิดนึง
ผมกำลังติดตั้งให้ลงตัวครับ ด้านซ้ายจะเป็นศาลพระภูมิครับ ด้านขวาจะเป็นศาลเจ้าที่ครับผม
ทำตัวนี้ไว้เด้อ
นี่เพิ่งกำลังติดตั้งศาลพระภูมิอยู่ครับ
พอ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 
ได้นะเส้นมันตรงเส้นแล้ว
มากเลยมันเป็น
โอเคโอเค
สำหรับอันนี้ครับเป็นศาล ศาลเจ้าที่จะอยู่นี่นะครับผม ศาลเจ้าที่จะเป็นอันนี้นะครับ นี่ครับคอยดูครับว่าเพิ่นก็จะติดตั้งลงไปแบบไหนยังไงครับผม อ๋อวันนี้ทีมรถตู้ครับมาจอดประจำการแล้วครับ นี่ครับ นี่ศาลเจ้าที่นะครับผม เดี๋ยวมันจะติดตั้งคือการครับก็ค่อยๆทำไปครับ มันเป็นศาลที่ค่อนจะใหญ่ครับ แต่ว่าไม่ใช่ใหญ่บิ๊กสุดนะครับ สำหรับผมก็คือเวลาเอาศาลนี้ผมว่าเขาจะเหมาะสมแล้วนะครับกับขนาดบ้านกับเอ่อเรียกพลังที่น้องอุ๋งอิ๋งมีครับ พลังในตัวเขาเขาจะเยอะครับ ด้านในนะครับชาวบ้านมันก็เลยมาติดตั้งเต็นท์แล้วครับ มาเร็วมากครับวันนี้ยี่สิบสี่เอง พระอาจารย์บุญหนุนก็มาช่วยทำพิธีข้างในนะครับ มาซอยวางโน่นนี้นั่นครับ นี่ครับศาลนี้ห้องจะสวยงาม
ถ่ายคลิปแล้วก็ถืออีกกล้องหนึ่งหน่อย
เป็นศาลสีเงินครับ ขาวเงินแล้วก็เขียวครับผม
เล่าไปเป็นเลย ใช่ไหมมาดูเป็นหมื่นได้ใช่ไหมคะ ไอ้สลานไม่อยากจะเข้าอ่ะดิ
บรรยากาศเช้านี้ครับผม ผมใช้คำว่าเจ็บแต่จบนะครับ มันเป็นศาลใหญ่ที่สุดนะครับ แล้วก็มันก็ราคามันกับพอฟังครับ หลายๆคนบอกว่าแพงไปที่นี่ที่นี่ถูกกว่า คือเขาไม่เห็นของจริงครับพี่น้อง คือด้วยความไม่เห็นของจริงก็ต่างคนก็ต่างมโนกันไปครับ ต่างคนก็ต่างอันนี้กันครับ แต่ถ้าเห็นความเหมาะสมความสวยงาม ผมว่ามันก็เป็นอะไรที่คุ้มค่าครับ ตอนนี้ก็ติดตั้งติดเป็นปูมากครับ
เก็บ มานั่งเขาเล่านานา ค่ะ
สำหรับผมก็คือใช้คำว่าเจ็บแต่จบครับผม ในความสวยงามและความคุ้มค่ามันก็ยังมีครับเพราะว่าคืออันนี้มันใช้ได้นานครับ ถ้าเกิดเอ่อ
เอาเลื่อนมันขึ้นที่หลังนั่นมา
ศาลพระภูมิศาลเจ้าที่ที่เหมาะสมแล้วก็ ทุกสิ่งทุกอย่างครับคือผมยกตัวอย่างอย่างที่บ้านผมเลยครับ
ไม่เรือนเรือนมันต้องมานี่อีก
เอ่อเสื้อเสื้อผ้าวางแบบว่าที่ผมมีติดตั้งไว้ครับ
เรือนต้องดึงมานี่ ได้ขึ้นไปขาหนึ่งเดียว
ตั้งแต่ผมเอ่อกลับมาจากกรุงเทพครับมาเริ่มธุรกิจ สร้างบ้านผมคือผมไม่เคยที่จะขาดเงินขาดงานเลยครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นผู้รับเหมาตัวเล็กๆครับแล้วก็ไม่เคยเฮาเอ่อแทบจะบ่บ่ได้จ้างโฆษณาในเอ่อ
ไอ้ ลูกพี่ขึ้นไป พี่พลอยกับพี่บินพี่พลอยกับพี่บินขึ้นไปเดี๋ยวเดี๋ยวค้ำจานไว้เดี๋ยวอย่าเพิ่งขึ้น
ยูทูบหรือเฟซบุ๊กเลยครับแล้วก็ใช้สื่อแบบนี้ของเราทำไปเรื่อยๆครับ
ไปค้ำจานไว้ ค้ำจานไว้ไปค้ำจานไว้ หนุนจานให้มันได้ก่อนแล้วขึ้นไปเดี๋ยว แล้วเล็งใหม่ต้องชิด เรือนมันเทมานี่
นี่ครับผม
เรือนมันเทมันเราต้องดึงเรือนมานี่ก่อน ลูกพี่ลูกพี่ค้ำจานไว้พี่บินขึ้นไปไอพี่พี่พลอยขึ้นไป เดี๋ยวค่อยยัดพี่บินขึ้นขึ้นไปดึงเรือนก่อน มันถึงมันมันเดี๋ยวค่อยยัด เอาไป
นี่ครับกว่าจะติดตั้งได้ไม่ใช่ง่ายๆครับเพราะใช้คนห้องเยอะมากนะครับ
ขึ้นไป ค้ำค้ำค้ำไว้ค้ำจานไว้ลูกพี่ค้ำจานไว้เขาจะขึ้น
ใช้คนเยอะมากครับแล้วก็ต้องใช้รถ
ค้ำจานไว้
มาส่งหลายครับหลายๆคนว่ามันแพงครับมันแม่นแบบนั้นครับ
พี่บินขึ้นไปอีกคนนึงดึงไม่มาหรอกนั่นคนเดียวนั่น ดึงมานี่อีกเดี๋ยวผมบอกเดี๋ยวผมบอกเดี๋ยวผมบอก พี่พลอย พี่พี่บินพี่บิน เล็งในจานอ่ะหาศูนย์กลางแล้วก็ดึงเลย
ครับตอนนี้อยู่ช่วงการติดตั้งศาลพระภูมิครับผม
เฉลี่ยให้ดูหน่อยพี่พลอยดึงดึงเฉลี่ยให้ดูมานี่นี่ดึงเฉลี่ยให้ดูเลยเดี๋ยวผมเล็งอีกทีนึงดึงเฉลี่ยมาเลย กะข้างบนมาเลยดึงเฉลี่ยมา เอา ไปพอพอพอก่อนพอ พอก่อนเอาเฉลี่ยดูข้างบนให้หน่อยลูกพี่
อืม เริ่มสวยเริ่มงามแล้วครับ หลายคนก็อย่าดราม่าเรื่องว่ามีคนขึ้นไปนะเพราะช่วงการติดตั้งศาลเขาจะใหญ่มากครับมันไม่สามารถ control จากด้านล่างได้หมดครับ เดี๋ยวพระอาจารย์บุญหนุนมันก็จะมาเฮ็ดพิธีต่อครับน่าจะยี่สิบหกมั้งครับที่เพิ่นเคยบอกไว้ครับ วันนี้ยี่สิบสี่ครับ เหมือนกับซ่องใหญ่ไปแล้วครับพี่น้องครับ ร้านเพิ่นก็ติดตั้งครับช่วงนี้ พี่น้องครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทีมงานศรีสะเกษสร้างบ้านครับสนใจสร้างบ้านโทรศูนย์ หก สาม เจ็ด แปด เก้า เก้า หก หก หกครับ ศูนย์ หก สาม เจ็ด แปด เก้า เก้า หก หก หกครับผม
พ่อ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 
นี่ครับเรามาดูกัน
พี่บินพี่บินออกข้างหน่อยพี่บินพี่บินออกข้างก่อน ออกข้างก่อนผมดึงก่อน
โดดเด่นแล้วก็สวยงามมากครับดูจากด้านนอกครับว่า เหมาะสมประมาณไหนครับนี่ครับ
ดูข้างเดี๋ยวดูข้าง กันกลางข้าง
เราจะกัดทั้งหมดพี่น้องเอ้ยเพื่อคลิปเพื่ออะไรครับพี่น้องครับเพื่อความสมบูรณ์ของคลิปครับสวยงามครับ โอ้พี่น้องครับ คลิปนี้ศรีสะเกษสร้างบ้านครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมสวัสดีครับ